กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว สิบ ล้อ <laughs> ไม่ใช่ครับผม วันนี้ก็สวัสดียามเช้าอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ผมมาทำงานก็เนี่ยเพิ่งเดินมาจากข้างหลังเอารถไปจอดแล้วแหละนะฮะ พอดีเหลือบไปเห็นครับ ปรากฏว่ามีรถลงเทรลเลอร์นะฮะ น่าจะประมาณ สามสี่ คัน แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปดูเหมือนกันนะฮะว่าเป็นรุ่นอะไรก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูกันดีกว่าเผื่อมีท่านใดแบบว่า อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมมาแยกรีวิวเฉพาะเดี่ยว แล้วก็รีวิวอุปกรณ์สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในตัวปี สองพันยี่สิบสอง ให้อีกทีหนึ่ง นะฮะวันนี้ก็อากาศครึ้มๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนที่ ฝนจะตกนะฮะ นี่ครับก็เห็นไหมขนาดเราเดินผ่านยังต้องก้มหัวให้เราเลยอะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเราหรอกมั้งโอ้ฝนก็กำลังจะตกนะนี่นะฮะสามคันวันนี้นะฮะจากที่มองดูไม่รู้มีสี่หรือเปล่า น่าจะสามแหละเพราะมันจอดตรงนี้แค่สาม นะครับเป็นรุ่นไหนกันบ้างนะฮะคุณผู้ชม นี่เทาใหม่นะฮะสีเทาใหม่ก็ เหมือน ผมผมว่ามันลักษณะประมาณนี้นะเหมือนประมาณว่าเทาเนี้ย นี่เทาสีเก่าจะเข้มแบบนี้ เหมือนใส่นมข้นเข้าไปนิดนึง นะฮะสีก็เลยอ่ะเป็นเทานมเทาแลมโบนะฮะคุณผู้ชม นี่คันนี้เป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คันนี้เกียร์ เกียร์ธรรมดานะฮะเกียร์ธรรมดา คันนี้แน่นอนครับถ้าเป็นแม็กตัวแบบนี้ ในรุ่น สองพันยี่สิบ นะครับเป็นเกรด แอล ดี เอ นะฮะคุณผู้ชมนี่ นะครับเกรด แอล ดี เอ ราคา แปดแสนสามหมื่น บาทนะครับจะขึ้นจากราคาตัว สองพันยี่สิบ เนี่ยมา ห้าพัน บาทนะครับ นี่ ส่วนสีคันนี้ก็เป็นสีใหม่นะครับสีเทานะครับหรือที่เราชอบเรียกกันคุ้นๆหูนะเทาแลมโบ นะฮะก็มันแบบว่าอาจจะเป็นพื้นฐานมาจากรถ Lamborghini ที่ทำสีนี้มานะครับส่วนด้านหน้าจากภายนอกนะฮะสำหรับคันนี้ก็ กระจังหน้าเปลี่ยนตามปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันครับคุณผู้ชม นี่เป็นสองสีทูโทนนะครับข้างบนเป็น สีเทาดำนะครับข้างล่างเป็นโครเมียมนะฮะส่วนไฟหน้านะครับ นี่โปรเจคเตอร์อ้าวไฟตัดหมอกยังเป็นเหมือนเดิมนะสำหรับ แอล ดี เอ ไฟตัดหมอกจะยังไม่เป็นตัว แอล อี ดี นะครับยังไม่เป็น แอล อี ดี นะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ รุ่นนี้จากที่ผมดูด้านหน้าเปลี่ยนแค่กระจังนะครับ ล้อแม็กเนี่ยยังใช้เป็นล้อแม็กลายเดิมขอบ สิบเจ็ด นิ้ว นะครับยางก็เหมือนเดิมครับ Bridgestone สองห้าห้าหกห้าขอบ สิบเจ็ด นะครับนี่ใช้ยางลายเดิม นะครับ มือเปิดประตูก็โครเมียมเหมือนเดิมบันไดข้างสีเดิม นะครับหลายๆอย่างจะเหมือนเดิมแล้วก็คิดว่ามาต่างตรงไฟท้ายครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิม แต่ว่าไอตัวสีของแถบโคมไฟตัวเนี้ย ปกติรุ่นเก่ามันจะเป็นชุบโครเมียมนะฮะ แต่อันนี้มันเปลี่ยนออกมาเป็นสีเทานะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้ กันชนท้ายรูปลักษณะเดิมยังเป็น built-in เหมือนเดิมนะฮะ ที่ไม่ได้แยกออกจากตัวรถนะ มือเปิดฝาท้ายก็โครเมียมเหมือนเดิมนะฮะ มีไฟ เอ้ย มีกล้อง ไม่ใช่มีไฟสิ มีกล้องนะฮะ ส่วนภายในนะครับ พอดีว่า ยังไม่เห็นกุญแจ ยังไม่เห็นภายในว่าเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาเป็นว่าสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมรีวิวเต็มๆคันให้อีกทีหนึ่งละกัน นะฮะวันนี้ก็ จะพามาดูทั้งสามรุ่นว่ามีคันไหนลงเผื่อ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากให้รีวิวคันไหนเป็นพิเศษก็เดี๋ยวคอมเมนต์กันมาละกัน นะฮะสำหรับคันนี้ก็เป็นรุ่นขายดีนะครับคุณผู้ชม นะเกรดตัว Z นะครับผม นี่เกรดตัว Z เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กลายใหม่ นะครับขอบสิบแปดนิ้ว นะครับยางสองหกห้าหกสิบขอบสิบแปดนะครับ ก็ อาจจะถูกใจหลายๆท่านเพิ่มขึ้นไหมฮะสำหรับล้อแม็กลายนี้นะคล้ายๆลายแม็กแม็กแต่งของอขออนุญาตอ้างชื่อนิดนึงนะฮะลายแม็กแต่งเนี่ยคล้ายๆของเจ้าตัวเลนโซ่นะ ลายใกล้เคียงกันมากเลยนะแต่อาจจะแบบว่าลูกเล่นโทนสีอาจจะแบบเป็นสีพื้นหน่อยนะฮะแต่ถ้ามันจะมีแม็กเลนโซ่อยู่ลายนึงอ่ะคล้ายๆลายแบบเนี้ยนะครับแต่นั้นเขาจะเล่นสีตัดดำตัดเงานะฮะมันก็เลยอาทำให้ดูแบบว่า อาจจะสีสันสวยกว่านะครับแต่ถามว่าแม็กอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมผมจะบอกให้ มีลูกค้าเนี่ยเอาแม็กพวกนี้ไปทำสีนะครับเป็นสีดำตัดเงาอะไรพวกนี้ทำได้นะสวยด้วยผมจะบอกให้คิดว่าเร็วๆนี้นะฮะหลังจากที่ส่งมอบถึงมือ ลูกค้าหรือเจ้าของรถไปเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวมีให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับการทำสีล้อแม็กหรือว่าอะไรเผื่อสำหรับใครบางบางท่านที่ไม่อยากทำแม็กแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะ นะฮะอยากใช้แม็กเดิมเนาะ คันนี้ก็เป็นเกรดตัว Z นะครับกระจังหน้าเห็นไหมเหมือน แอล ดี เอ เลยนะฮะ กระจังหน้านี่ลวดลายไม่ต่างกันโทนสีไม่ต่างกันสีเดียวกันเลยนะคือพูดง่ายว่าด้านหน้าตัว แอล ดี เอ ที่เราเห็นข้างหลังกับตัว Z เนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วก็ ไฟตัดหมอกตัวนี้จะได้เป็น แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับส่วนคันนี้เป็นเกียร์อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันซิ อ่ะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาแล้วก็มือเปิดเนี่ยก็เป็นชุบโครเมียมเหมือนเดิมนะฮะคือต้องบอกว่าเจ้าตัว แอล ดี เอ ที่อยู่คันหลังเนี่ยกับตัว Z ที่อยู่ข้างหน้านะฮะราคาเขาเพิ่มไม่ต่างกันเอ้ยราคาราคาเขาเพิ่มมาต่างกันนะคุณผู้ชมไอ้ตัว แอล ดี เอ น่ะมันเพิ่มมาแค่ ห้าพัน นะครับแต่ว่าตัว Z เนี่ยเพิ่มมาหมื่นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวยังไงเนี่ยหลังจากคลิปนี้ไปเดี๋ยวเซลล์ต้นจะทยอยทำคลิปให้ดูเรื่อยๆอาจจะเป็นวันละคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเจ้าสองรุ่นนี้ในราคาที่เพิ่มต่างกันเนี่ย อะไรที่รุ่น แอล ดี เอ ให้มาในราคาที่เพิ่มขึ้น ห้าพัน อะไรในราคาที่รุ่น Z เนี่ยให้เพิ่มมาในราคาที่เพิ่มแพงกว่า ห้าพัน ก็คือเพิ่ม หนึ่งหมื่น นะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าสองรุ่นนี้อะราคาเพิ่มต่างกันแค่นี้รุ่นไหนจะน่าใช้กว่ากันนะครับ นี่ แล้วก็อีกคันนึงนะครับก็คือคันนี้นะฮะที่เป็น อ่าที่เรียกร้องจาก เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผมว่า สี่ประตูตัว S นะฮะ มันแตกต่างจากรุ่นอื่นยังไง นะครับผมมันแตกต่างจากตัว สองพันยี่สิบ ยังไงนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จากภายนอกนะฮะที่เห็นเนี่ย อันดับแรกเลยแน่นอนเราจะรู้อยู่แล้วว่าในตัว สองพันยี่สิบสอง เนี่ยกระจังหน้าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนในทุกๆรุ่นนะฮะฉะนั้นตัว สี่ ประตูตัว S เนี่ยผมว่ากระจังหน้าสวยขึ้น นะสำหรับตัวผมเองนะผมว่าสวยขึ้นเพราะว่ามันมีตัดดำนะฮะตัดเทาด้านแบบนี้ไอ้เทาด้านอันเนี้ยยังเป็นเหมือนของ จะให้ถ้าให้นึกออกคือสีเทาด้านของตัว สองพันยี่สิบ นะแต่ที่เพิ่มดำมามันดูแบบว่ากระจังหน้ามันมีมิติมากขึ้นนะเห็นไหม นะครับอาจจะต้องโดนแดดนิดนึงแหละถึงจะเห็นชัดนะฮะเพราะว่าอันนี้มัน <laughs> มันค่อนข้างมืดนิดนึงมันไม่มีแสงพอดี อาแดดมันยังไม่ออกนะฮะนี่ ส่วนไฟหน้านะครับ หรือช่องรองรับไฟตัดหมอกเนี่ยยังเป็นในลักษณะเดิมนะครับก็เปลี่ยนกระจังหน้าเข้ามาสำหรับราคารถตัว S นะฮะก็เพิ่มเข้ามา ห้าพัน บาทจาก หกแสนแปดหมื่นหกพัน ก็จะเป็น หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เป็นล้อกระทะเหมือนเดิมนะฮะขอบสิบห้ายางก็เป็น Bridgestone สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบขอบสิบห้านะครับคุณผู้ชม นี่ยังไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรนะ สีตัวกระจกมองข้างก็เหมือนเดิมนะครับมือเปิดประตูเป็นสีดำนะครับเหมือนเดิมปกติเลย นะ แหนบก็เป็นแหนบแบบสามแผ่นนะครับสำหรับสี่ประตูตัว S นะ แล้วก็ไฟท้าย อ่ะไฟท้ายยังเป็นรูปแบบเดิมสีเดิมนะครับไม่ได้มีแตกต่างอะไรนะฮะ นี่ส่วนภายในนะครับก็เหมือนคันก่อนๆหน้านี้เลยยังไม่มีกุญแจนะครับถุงปิดอยู่มองไม่เห็นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำคลิปต่อจากนี้เป็นสี่ประตูตัว S ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันเพราะว่าเราจะเห็นตัวท็อปเนี่ยอ่าหรือตัวรองท็อปในสื่อกันเยอะนะฮะอาจจะยังบางท่านจองตัว S ไว้ยังไม่เห็นว่าเอ้ยรถเราเนี่ยที่เพิ่ม ห้าพัน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรลงไปบ้างนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับคันนี้ก็สีเนี่ยยังมีเพิ่มเหมือนเดิมนะครับคือมีแค่สีขาวกับสีบรอนซ์เงินสองสี นะครับส่วนตัว Z สี่ประตูที่พาไปดูกับ แอล ดี เอ นั้นก็สีเหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเฉดสีเจ้าตัวเทาดำอ่ะมันเปลี่ยนไปนะครับก็จะออกเป็นสีเทาแลมโบนะครับบางคนเรียกเทานมก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะเอาที่ว่าเรารู้เข้าใจว่าเป็นสีอะไรเท่านั้นพอนะฮะนี่สำหรับ คลิปนี้นะฮะยังไงเซลล์ต้นฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปทำเปรียบเทียบให้ดูเรื่อยๆนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับเซลล์ต้นมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม